สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาใน part ของภาษาไทยนะคะ หลังจากเรียนเสร็จแล้ววันนี้มีช่วงเวลาได้พูดคุยกับนักเรียนนะคะ ซึ่งครูเก๋เนี่ยสอนนักเรียนในมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ก็จะ มีนักเรียนคนหนึ่งจะมาสัมภาษณ์ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามชีวิตเธอนะคะ
อือฮึ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้แนะนำตัวก่อนเป็นเบื้องต้น
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววัชราพรสมภูมินะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนโพไซพิทยาคารค่ะ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเล่นชื่อแป้งนะคะ
น้องแป้งนะคะ หรือว่าวัชราพรแล้วเป็นหัวหน้าห้องด้วย
<laughs> เป็นตั้งแต่ตอนม.5 ค่ะ ตอนนี้เป็น นักเรียนธรรมดา
เป็นที่ปรึกษา
ใช่
หัวหน้า วัชราพรมีคำถามว่าตอนนี้อยู่ม.6 แล้วนะคะแล้ววางแผนเรื่องของการศึกษาต่อยังไงไว้ยังไงบ้าง
ค่ะ คือ ความชอบส่วนตัวนะคะ คือชอบภาษาจีนค่ะ เลยเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาจีนมาค่อนข้างที่จะมากแล้วก็เข้ามหาลัยนะคะ อยากศึกษาต่อเกี่ยวกับวัฒนธรรมภาษาแล้วก็การใช้ชีวิตของ คนในประเทศจีนค่ะ
อืมฮึ ก็เลย สนใจศึกษาในสาขา
วิชาภาษาจีนค่ะ
วิชาภาษาจีน ตอนนี้ได้ยินข่าวว่า วัชราพรนี่สอบผ่านแล้ว
ค่ะ
สอบผ่านแล้วก็สามารถสอบเข้าเรียนต่อได้ในรอบของ
Portfolio ค่ะ
portfolio เป็นรอบแรกเลย
ใช่ค่ะ
หูยินดีด้วยค่ะ สอบติดในสาขาวิชา
ภาษาจีนค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาภาษาจีนค่ะ
มหาวิทยาลัย
ราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ
อยู่ที่
กรุงเทพมหานครค่ะ
กรุงเทพมหานคร Congratulations to you ยินดีด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะให้วัชราพรนะคะ ช่วยแชร์ประสบการณ์ว่า สมัคร ในรอบ portfolio เนี่ยต้องเตรียมตัวยังไง พอจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังหาที่เรียนต่อหรือว่ากำลังเตรียมตัวอยู่อะค่ะ
ค่ะ เริ่มแรกนะคะ port นะคะจะต้องมีผลงานค่ะ คือทุกคนไม่จำเป็นจะต้องมีเกียรติบัตรเยอะ แต่ต้องมีรูปกิจกรรมนะคะ ในด้านการช่วยเหลือชุมชนด้านภาษานะคะ
อืม
แล้วก็กิจกรรมต่างๆค่ะ ในการที่จะยื่นในคณะนี้นะคะ
อือฮึ
แล้วก็การเขียน SOP ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เขียนเกี่ยวกับคณะที่เราอยากจะเข้าว่าทำไมเราถึงอยากจะเข้าคณะนี้ แล้วก็เขียนว่าทำไมเราถึงอยากจะเข้ามหาวิทยาลัยนี้ค่ะ
อือฮึ ก็เป็นแนวทางนะคะ ซึ่งในการสอบเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยราชภัฏ
จันทร์เกษม
จันทร์เกษมนี้นะคะ ทราบว่าเป็นการสมัครเรียนผ่านออนไลน์ ส่ง portfolio ผ่านออนไลน์ แล้วก็สอบสัมภาษณ์ผ่านออนไลน์ด้วยนะคะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ทำให้นักเรียนไม่ต้องเดินทางไกล และก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ชื่นชมทางมหาวิทยาลัยด้วยนะคะก็คำถามต่อไปอยากจะถามวัชราพรว่า มีความคาดหวังเกี่ยวกับเมื่อสำเร็จการศึกษาในสาขาวิชานี้นะคะว่าเมื่อเราสำเร็จมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถไปต่อยอดหรือว่าไปประกอบอาชีพอะไรนะคะ
ต้นๆเลยนะคะก็สามารถไปเป็นไกด์นำทางที่ประเทศจีนได้นะคะหรือว่ามาเป็นไกด์ที่บ้านเราให้คนจีนได้หรือเป็นครูค่ะ
อืม อืม ก็มองการต่อยอดสำหรับการสำเร็จการศึกษาด้านนี้ไว้หลายอาชีพเหมือนกันนะคะก็รอติดตามนะคะว่า เส้นทางความสำเร็จของวัชราภรณ์นะคะจะเริ่มต้นขึ้นแล้วและจะไปต่อยังไงนะคะสุดท้ายก็อยากจะให้วัชราภรณ์นะคะ ทดสอบสาธิตและกันหรือว่าแสดงความสามารถในด้านของการพูดภาษาจีนนะคะเป็นเบื้องต้นทิ้งท้ายไว้กับคลิปนี้ค่ะ
你好，我叫วัชราพรสมภูมิ我名字叫张树梦สวัสดีค่ะชื่อวัชราพรสมภูมินะคะ
อือหือ
ชื่อภาษาจีนนะคะก็คือจางชู่เมิ่งที่แปลว่าความฝันค่ะ
อืม very good very good สำหรับครูภาษาอังกฤษนะคะก็พูดจีนได้นิดหน่อยเหมือนกันนี่ฮาวนี่ฮาวมา
อืม你好。
อ่าโอเคค่ะวันนี้เรา ขอจบการสัมภาษณ์นักเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปตามหานะคะพี่ๆม.6 แบบนี้หลายๆคนที่ มีแนวคิดมีการเตรียมตัวหรือว่ามีความสำเร็จในด้านของการเตรียมตัวด้านการเรียนต่อไว้ให้กับทุกท่านที่สนใจนะคะรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ